เราค่อยเตรียมไว้เลยนะครับเก้าหนึ่ง สอง สามแตะสี่ไปทางซ้าย ห้า หก เจ็ดแปดผ่านไหม บาร์ที่สองนะครับเท้าที่เราแตะเท้าขวาลงหลังสองสองสามแตะสี่แตะสี่นะครับก้าวขึ้นหน้า ห้าแตะหกลงหลัง เจ็ดแตะแปดนะครบแปดแล้วนะครับต่อไปบาร์ที่สามเมื่อเรายืนด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายเราพอยเตะสองครั้งยืดตัวขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนมามุมและและถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเตะด้วยเท้าขวา ห้า หก เจ็ด แปดกลับมาที่ center เริ่มยากแล้วสิบาร์ที่สามนะครับบาร์ที่สามใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเตะลอยฟ้าขึ้นมานับเป็นหนึ่งสามสี่ไปหนึ่งสองสามเปลี่ยนมุมที่สี่เตะห้าหกเจ็ดกลับมา center ที่แปดพร้อมถ่ายน้ำหนักมาอยู่ด้านขวาเท้าซ้ายก้าวขึ้นหน้าในบาร์ที่สี่ สี่ชิดสอง สามสี่ step touch แยกมาด้านข้างห้าแตะหก เท้าที่แตะแยกไปซ้ายเจ็ดแตะแปดคราวนี้คุณจะเต้นเร็วขึ้นต่อเนื่องสี่บาร์นะครับสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามขึ้นหน้าห้าหกเจ็ดและเตะสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซ้ายเก้าสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะฮะนอกจากเท้าแล้วสังเกตดูเห็นไหมมือผมจะมีการแกว่งเหมือนเราวิ่งจ็อกกิ้งเป็นการให้จังหวะเท้าไปในตัวดูอีกครั้งหนึ่งนะ สามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เมื่อเต้นได้ เราจำได้แล้วลีลา inner มันจะตามมานะครับทุกคนลุกขึ้นมา